หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ไอซ์สีแดงตัวแทนจากวง SiamDream ค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวสีชมพูตัวแทนจากวง sumomo นะคะ
สวัสดีค่ะ รูบี้สีฟ้าจาก AMERYU ค่ะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมามีการปรับตัวยังไงบ้างกับวิถีปัจจุบันตอนนี้
ค่ะสำหรับช่วงโควิดนะคะ ก็ได้มีการกักตัวอยู่บ้านนะคะสำหรับพวกเราที่ต้องมีการซ้อมอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็มีการซ้อมผ่านการถ่ายคลิปวิดีโอและส่งให้กันช่วยกันเช็คอะค่ะ แล้วก็มีการคุยกันอยู่เรื่อยๆค่ะ
LastIdol เนี้ยน้องๆทั้งสามวงเนี้ยจะเข้าร่วมไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าการเตรียมตัว
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราทั้ง สาม วงนะคะ ก็มีความสนใจเกี่ยวกับรายการ LastIdol อยู่เหมือนกันค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเปิดให้ออดิชั่นเมื่อไหร่เนี่ย พวกเราก็จะสมัครแล้วก็ไปออดิชั่นอย่างแน่นอนค่ะ
ก็อยากให้ฝากผลงานของแต่ละวงหน่อยจ้า
ค่ะก็สำหรับทาง sumomo นะคะ ในตอนนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่ค่ะชิดาเระยานางินะคะ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีซิงเกิลต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ให้ติดตามทางออนไลน์มากขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนพวกเรา SiamDream นะคะ ตอนนี้ก็มีถึง หก เพลงแล้วนะคะ แล้วก็เพลงล่าสุดเลยก็คือเพิ่งปล่อยไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ ชื่อเพลงว่า Long Distance นะคะ มี เอ็ม วี แล้วใน YouTube นะคะ ก็ฝากติดตามพวกเรา SiamDream ด้วยนะคะ ทั้งในงานอีเวนต์นะคะ แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆบน เอส เอ็ม เอส เอส เอ็น เอส นะคะ
ค่ะสำหรับพวกเรา AMERYU นะคะ ก็ได้มีการปล่อย เอ็ม วี แล้วเหมือนกันค่ะ ชื่อเพลงว่าเพลง Balance นะคะ นอกจาก เอ็ม วี แล้วนะคะ เรายังได้ลงเพลงของพวกเรานะคะ อีกหลายเพลงเลยนะคะ อยู่ใน Music Application ต่างๆนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเรา AMERYU ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะมีงานครบรอบของทาง Siamdol ใช่ไหมครับอยากจะให้น้องเชิญชวนแฟนๆอะไรอย่างนี้มาร่วมกิจกรรม
ค่ะ ก็เร็วๆนี้นะคะ พวกเราทั้งเอ่อสี่วงนะคะ ในค่าย Siamdol นะคะ ก็จะมีงานวันครบรอบนะคะ Siamdol Festival นะคะ ก็เราจัดกันที่ดองกี้เอกมัยนะคะ แล้วไม่ได้มีแค่พวกเราใน Siamdol นะคะ มีไอดอลจากวงอื่นๆ ที่มาช่วยเสริมความน่ารักนะคะ แล้วก็เสริม performance ให้ทุกคนดูได้อย่างเต็มอิ่มอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมมาดูพวกเรากันเยอะๆ ในวันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ เย
มากันเย้อะๆนะคะ
มากันเยอะๆนะคะ